รวบแรงงานพม่าได้อีก 127 คน ยึดรถตู้ 3 คัน คนนำพา 2 ราย จากกรณีกลางดึกคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอทองผาภูมิ เจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้ากองกำลังสุรสีห์เจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิ และเจ้าหน้าที่ตชด.ที่ 135 อำเภอทองผาภูมิ ไล่ล่าจับกลุ่มขบวนการขนแรงงานต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมายได้เป็นจำนวนมาก ยึดรถยนต์กระบะ และรถยนต์เก๋งที่ใช้เป็นพาหนะได้จำนวน 3 คัน โดยนายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พลตรีอัษฎาวุธ ปัญญารชุน ผบ.พลร.9 พลตำรวจตรีพอชัย ชลอเดช ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกปริญญา ใคร่ครวญ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิ นายชาคริต ตันพิรุณ นายอำเภอทองผาภูมิ พันเอกพนศักดิ์ เพรียวพานิช ผบ.ร.29 ผบ.ชุดเฉพาะกิจและยากองกำลังสุรศรี พันเอกปิยเนตร ภัทรศาสวัตวงศ์ รองผบ.ร.29 รองผบ.ชุดเฉพาะกิจและยากองกำลังสุรศรี พันตำรวจเอกกรสมคเน ผู้กำกับการตม.จังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกมานิต นาโควงศ์ ผู้กำกับการตชด.13 ค่ายพระพุทธยอดฟ้า ได้รับรายงานว่าขบวนการดังกล่าวได้ลักลอบนำพาแรงงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก จึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงทุกฝ่ายในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิ บูรณาการร่วมการติดตามจับกุมตัวผู้กระทำความผิด และสั่งการไปยังเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงพื้นที่อำเภอสังขละบุรี ซึ่งเป็นชายแดนพื้นที่ต้นทาง ให้เคร่งครัดในการออกตรวจตราการลักลอบข้ามชายแดนเข้ามาบริเวณช่องทางธรรมชาติ ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างบ้านพระเจดีย์3องค์หมู่ที่ 9 บ้านซองกะเลียหมู่ที่ 8 ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรีที่ติดกับอำเภอพญาตองซูประเทศเมียนมา ให้เข้มข้นขึ้นเป็น 2 เท่า หลังจากเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงพื้นที่อำเภอทองผาภูมิไล่จับกุมแรงงานต่างด้าวชายหญิงได้ 53 คน ยึดรถยนต์เอาไว้เป็นของกลางจำนวน 3 คัน ระหว่างนำพาผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสภ.ทองผาภูมิ เจ้าหน้าที่นำโดยนายชาคริต ตันพิรุณ นายอำเภอทองผาภูมิก็ได้รับแจ้งว่ามีรถยนต์ตู้จำนวน 3 คัน ขนแรงงานต่างด้าวเป็นจำนวนมาก เข้ามาในเขตพื้นที่อำเภอทองผาภูมิเพื่อมุ่งหน้าไปจังหวัดชั้นใน หลังจากรับแจ้งจึงให้นายวัลลภจินดาปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง ร่วมกับชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครอง สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอทองผาภูมิที่ 9 ออกติดตามรถตู้ทั้ง 3 คัน จนกระทั่งพบขับตามกันมาจากทางด้านอำเภอสังขละบุรี มุ่งหน้าไปยังอำเภอเมืองกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่จึงส่งสัญญาณเรียกให้หยุดเพื่อขอตรวจค้น แต่เมื่อคนขับรถตู้ทั้ง 3 คันเห็นเจ้าหน้าที่จึงได้เร่งเครื่องหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่ได้ขับติดตามไปอย่างกระชั้นชิด จนกระทั่งไปถึงหน้าวัดท่าขนุนหมู่ที่ 1 ตำบลท่าขนุน คนขับรถตู้ 2 คันได้เลี้ยวหลบหนีเข้าไปในป่าไร่สวนของชาวบ้านอีก 1 คันรถเกิดเสียอยู่ริมถนน คนขับได้ทิ้งรถวิ่งหลบหนีการจับกุมไปได้ ภายในรถพบแรงงานต่างด้าวนั่งแออัดกันอยู่เต็มคัน ซึ่งกำลังเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งได้ติดตามรถตู้ที่หลบหนีเข้าไปในป่า และสามารถจับกุมตัวคนขับเอาไว้ได้ ส่วนกลุ่มแรงงานที่โดยสารมาวิ่งหลบหนีไปคนละทิศคนละทาง โดยทิ้งกระเป๋าเอาไว้ตามทาง แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็สามารถปิดล้อมจับกุมเอาไว้ได้ จากนั้นจึงนำตัวกลุ่มแรงงานทั้งหมดมารวมตัวกัน คัดแยกและตรวจนับพบมีจำนวนทั้งหมด 113 คน เป็นชาย 73 คน หญิง 38 คน และผู้ติดตามเด็ก 2 คน สำหรับคนขับรถตู้ที่เจ้าหน้าที่จับกุมตัวเอาไว้ได้จำนวน 2 คนประกอบด้วย นายสุธีอายุ 48 ปี ชาวตำบลกระจาย อำเภอป้าติ้ว จังหวัดยโสธร และนายสุรชัยอายุ 40 ปี ชาวตำบลกุดยาลวน อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ตรวจยึดรถยนต์ตู้ยี่ห้อโตโยต้าสีขาวทะเบียนกรุงเทพ รถตู้ยี่ห้อโตโยต้าสีขาว ทะเบียนพระนครศรีอยุธยา และรถยนต์ตู้ยี่ห้อโตโยต้าสีขาวทะเบียนลพบุรีรวม 3 คัน กลุ่มแรงงานให้การในเบื้องต้นว่า หลบหนีเข้ามาในราชอาณาจักรไทย เพื่อต้องการเดินทางไปทำงานพื้นที่จังหวัดชั้นใน โดยจ่ายค่าเดินทางให้กับนายหน้าคนละ 15,000 ถึง 20,000 บาท ระหว่างเดินทางมาก็ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวได้เสียก่อน หลังจากผู้ต้องหาให้การยอมรับสารภาพ จึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อกล่าวหา เป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต ส่วนนายสุธีและนายสุรชัยผู้ต้องหาที่เป็นชาวไทยถูกดำเนินคดีในข้อกล่าวหากระทำความผิด ฐานช่วยเหลือซ่อนเร้นด้วยประการใด ๆ เพื่อให้บุคคลต่างด้าวที่เข้ามาในราชอาณาจักร โดยฝ่าฝืนกฎหมายพ้นจากการจับกุม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะนี้แรงงานชาวเมียนมาเริ่มทะลักข้ามชายแดนอย่างต่อเนื่องล่าสุด เจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจร่วมสะพานรันตีหมู่ที่ 1 ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรี ได้จับกุมแรงงานทั้งชายหญิงขณะหลบซ่อนตัวอยู่ภายในป่าได้จำนวน 14 คน ขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้ต้องหา